สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาทำพวงมาลัยกันนะคะ พวงมาลัยมะลิดาวเรืองนะคะเพื่อนๆ ค่ะ เราก็มีหน้าร้านนะคะ อยู่ที่ตลาดนะคะจตุจักรบางพลีน้อยนะคะเพื่อนๆ มาดูขั้นตอนการทำได้เลยนะคะ ประกอบจำปีนะคะ ใส่กับดาวเรืองไปเลยอย่างนี้ นี่นะคะมะลิที่เราเตรียมไว้นะคะ เดี๋ยวเรานำมะลิที่เตรียมไว้นะคะเอามาใส่ กับขาที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นะคะ นี่นะคะเราก็ แบ่งนะคะ แบ่งมะลิแล้วก็ดึงลงมาใส่เชือกนะคะ เราก็กะด้วยสายตานะคะ ให้มันเท่าๆกัน นี่นะคะ ดึงเสร็จเรียบร้อยได้แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำลักนะมาใส่ข้างบนนะ 3 เม็ด ข้างละ 3 เม็ดนะคะเพื่อนๆ ช่วงนี้นะคะลักจริงจะแพงมาก เราก็ใส่ลักปลอมผสมกันไปนะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วได้แบบนี้มานะ เราก็มัดกันเลย มัดเข้าไปมัดให้แน่นๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ง่ายๆ ง่ายนิดเดียว นี่นะ เราก็ร้อยไว้นะคะ ร้อยไว้ก่อน เดี๋ยวเรามามัดทีเดียวเลย ค่ะ หลังจากที่เราร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มมัดกันแล้วนะคะเพื่อนๆ เตรียมโบมานะคะ แล้วเราก็เริ่มมัดกันเลย ร้านน้องนิดชาแนลนะคะ อยู่ที่ตลาดจตุจักรบางพลีน้อยนะคะ เพื่อนๆ ใครที่แวะผ่านไปผ่านมานะคะ ก็สามารถ แวะซื้อกันได้นะ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะ เพื่อนๆถูกใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กับช่องน้องนิดชาแนลด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ มัดเสร็จแล้วนะคะ นี่สวยๆเลย สวยไหมเพื่อนๆ